สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีบันดาลทรัพย์นะคะ ซึ่งป้าแต้บอกก่อนเลยนะคะว่าบอนสีต้นนี้นะคะเป็นบอนนำเข้านะคะ เป็นบอนนำเข้าจากอินโดนีเซียนะคะอ่าไม่ใช่บันดาลทรัพย์ของไทย อ่าโดยแท้นะคะเพื่อนๆนะคะแต่ก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ บอนสีบันดาลทรัพย์นะคะก็ก็ก็เป็นบอนสีที่มีชื่อดีนะคะเป็นมงคลนะคะ มีติดบ้านไว้นะคะก็จะช่วย เสริมโชคลาภนะคะ เสริมบารมีนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ชื่อเขาดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะใบและลำต้นของบันดาลทรัพย์กันนะคะ นี่นะคะ บันดาลทรัพย์นะคะจะมีเส้นกระดูกที่ เด่นชัดมากเลยนะคะเส้นกระดูกของเขาจะออกเป็นสีแดงนะคะแดงเลือดหมูนะคะ ถ้าเป็นใบแก่แล้วนะคะจะเป็นเส้นกระดูกที่แดงออกดำเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งฟอร์มกอนี้นะคะป้าแต้ได้สั่งซื้อหัวมาจาก อินโดนะคะเป็นบอนของอินโดค่ะมาเพาะเองนะคะ อพอเพาะขึ้นมาแล้วนะคะก็จะได้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเขามีหัวที่ใหญ่นะคะแล้วก็จะได้อายุแล้วนะคะ นะคะ ใบนี้นะคะน่าจะเป็นใบล่าสุดนะคะ เลยใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เส้นกระดูกนะคะและร่างแหนะคะจะออกเป็น สี แดงออกน้ำตาลเลือดหมูนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงกับดำนะคะนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกและร่างแหนะคะจะไล่มาเลยนะคะ และจะมีหูใบที่กว้างเลยนะคะ หูใบกว้างค่ะ นะคะ แล้วก็รอยหยัก ระหว่างหูตรงนี้นะคะ หยักเกือบจะติดสะดือนะคะแต่ยังไม่ติดสะดือเลยนะคะ เห็นไหมคะอีกนิดเดียวก็จะติดกับสะดือนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบใบตรงนี้ขอบใบตรงรอยหยักนะคะก็จะออกเป็นสีแดงค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีขอบใบนะคะ ขอบใบหยักพริ้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะขอบใบจะหยักพริ้วนะคะเส้นขอบใบนะคะจะมีสองเส้น สองเส้นสามเส้นเลยนะคะก็หนึ่ง สอง สามนะคะ นะคะเส้นขอบใบนะคะ จะมี อ่าสองเส้นนะคะ หูของใบกว้างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มีปลายใบที่แหลมเลยค่ะนะคะเห็นไหมคะ ปลายใบแหลมมากเลยค่ะแหลมปริ๊ดเลยนะคะ ใบนี้เป็นใบแรกๆค่ะ ยังไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะคะ พอเป็นใบใหม่แล้วจะสวยแล้วก็เด่นชัดนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูลักษณะสีของลำต้นนะคะสำหรับสีของลำต้นนะคะ จะออกเป็นสี ชมพูก้านบัวนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสะพานหน้าหลังค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ จะมีเส้นสะพานหน้าหลังเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะคะสำหรับเส้นสะพานหน้าหลังของลำต้นบันดาลทรัพย์นะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าแตกพุ่มแตกกอดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับ หัวบอนสีบันดาลทรัพย์นะคะ ป้าแต้ได้สั่งซื้อมาหัวเดียวนะคะแต่ว่าเป็นหัวที่ใหญ่นะคะเขามีเขี้ยวนะคะที่ค่อนข้างเยอะนะคะเขาก็เลยแตก ลำต้นออกมาได้หลายต้นเลยค่ะ ก็ประมาณสักนะคะเดี๋ยวจะนับให้ดูนะคะห้า หก เจ็ด แปดนะคะ แปดลำต้นด้วยกันนะคะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นบอน อ่าสีนำเข้าที่สวยงามไม่แพ้บอนสีบันดาล ทรัพย์ของไทยนะคะเพื่อนๆนะคะสวยงามทีเดียวค่ะเพื่อนๆนะคะ บันดาลทรัพย์ของไทยก็สวยนะคะตอนนี้ก็ราคา อาพอจะจับต้องได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสได้เก็บ นะคะได้เจอก็อยากจะแนะนำให้เก็บสะสมกันนะคะเพราะเขามีชื่อดีนะคะเป็นมงคลมากเลยนะคะ ชื่อก็บันดาลทรัพย์สินเงินทองให้เรานะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอน สีที่มีชื่อดีนะคะเป็นไม้มงคลด้วยในตัวเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคงจะพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะก็พาเพื่อนๆมามารู้จักบอนสีที่ชื่อบันดาลทรัพย์นะคะ แต่ว่าเป็นบอนนำเข้านะคะต้นนี้นะคะแต่ก็ จะคล้ายๆกับบอนสีของไทยนะคะเหมือนกันนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์นะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปหน้า เราค่อยเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ